ท่านผู้ชมครับนี่ภาพที่ท่านเห็นนี่คือ จังหวัดพะเยาอำเภอเมืองนะครับ เป็นหมู่บ้านร่องคำตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นแหละครับ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ครับวันที่สิบเก้านี่ พายุมันมาทั้งพายุมาทั้งฝนมาทั้งลูกเห็บ โอ้ลูกเห็บนี่ ลูกเท่ามะนาวมะนาวเนี่ยนะครับเขาบอกตอนตอนที่ฝนมาพายุมานี่นี่ดูครับนี่ลูกเห็บ แบบนี้เลยครับมันตกกันมาจน โอ้ชาวบ้านเขาก็บอกกันว่ามันฝนตกไม่ทั่วฟ้านะมันลำเอียงนะฝนนะเทวดาลำเอียง โอ้ไปตกพะเยานี่ครับความเสียหายหลังจากพายุสงบลงหลังคาปลิวว่อนนะครับ ก็มีรายงานผู้สื่อข่าวรายงานจากพะเยานะครับก็มีหมู่ที่สี่หมู่ที่สามหมู่ที่สิบสองหมู่ที่สิบห้า โอ้บ้านเรือนเสียหายนะครับส่วนใหญ่ก็หลังคาปลิว ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะครับแต่เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับสำรวจเบื้องต้น ความเสียหายจริงๆแล้วก็น่าจะต้องสำรวจกันอีกทีนึง นะครับใครเสียหายน้อยใครเสียหายมาก อันนี้ที่บ้าน แม่นาเรือตำบลแม่นาเรือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ช่วงเย็นวันที่สิบเก้านะครับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ชาวบ้านเขาบอกว่ามัน พายุมันมาพร้อมกับฝนเลยนะ มากันเลย เออฝนมาลูกเห็บมาด้วยโอ้มาอากาศมันร้อนนะเนาะร้อนจัดมากเลย นี่ก็เสียหายไป ยี่สิบกว่าหลังคานะครับการสำสำรวจเบื้องต้นนี่เอาทางฝ่ายทางการก็ได้เร่งกันนะครับออกสำรวจให้การช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย โดยเฉพาะพี่น้องที่หลังคาปลิวแบบนี้นะครับก็ต้องคืนนี้ก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนกัน ก็ต้องหาที่หลับที่นอนก่อนนะครับ ให้มันปลอดภัยจากฝนจากฟ้าก่อน มันก็ไม่ใช่แน่เดี๋ยวก็มันจะลงมาอีกเกิดมาลงมาอีกก็เปียกอีกอะเนาะ ระมัดระวังไว้ครับช่วงนี้ อันนี้ที่พะเยานะครับที่พะเยา ตำบลแม่นาเรือครับอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เออทางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านเขาก็อยากได้ฝนเนี่ยเนาะโดยเฉพาะจังหวัดแพร่นี่อยากได้ฝนอยากได้น้ำมันแห้งมันแล้งนะฝนก็ไม่ตกสักที ไม่รู้ไปตก ที่พะเยาตกก็ตกมาเฉยๆก็พอแล้วจกตกมาดีๆอย่าไปมีลมอย่าไปมีโอนิวัตครับวัดก็เสียหายด้วยอันนี้มุมสูงนะครับ พอเพลิงสงบแล้วก็นี่ผู้สื่อข่าวจากพะเยา ในมุมสูงครับ ให้ดูหลังคาปลิวแบบนี้ เสียหายเยอะเหมือนกันครับระมัดระวังด้วยนะครับช่วงนี้ ช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนมันเมื่อไหร่มามันก็ไม่แน่นะเมื่อวานนี้เย็นก็มาทีหนึ่งที่จังหวัดแพร่แถวอำเภอสูงเม่นนะครับ ก็มาแวบๆอ่ะมันมาไม่จริงจัง แวบๆแวบๆแล้วก็หายไปเลยแต่ฝนไม่มี มีแต่ลมนะครับอันลมนี่แหละสำคัญถ้ามันตกมาเฉยๆคงไม่เป็นไรอะเนาะ เออชีวิตคนเรานะ ช่วงนี้มันก็อย่างว่าโควิดไหนจะโควิดโควิดอีกโควิดโควิดเนี่ย มันก็ยังไม่ส่างไม่หายก็รอรับภัยธรรมชาติอีกทั้งภัยแล้งทั้งพายุฝน โอ้มันไปหมดแหละครับระมัดระวังนะครับเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะครับป้องกันกันไว้ก่อนมีอะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันกันไว้ก่อนครับในเรื่องของพายุนี่ มันไม่ได้เข้าใครออกใครอะเนาะบ้านเรือนก็มัดให้แน่นผูกให้แน่นตีให้แน่น หลังคาเหมือนกันนะครับต้องเตรียมการการไว้นะระบบไฟก็เหมือนกันครับ